ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเลอร์นะคะ ที่หลังจากช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยลงรูปกับแฟนสาวจันจิไปครั้งแรกเลย ซึ่งคบกันมา แปด ปีแล้วด้วยนะคะ เขาก็เลยบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นคนคลั่งรักขนาดนั้น รักลงตัวกับแฟนสาวจันจิจันจิรามา แปด ปีแล้วนะคะ วาเลนไทน์ที่ผ่านมาพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเลอร์ก็เลยลงรูปแฟนสาวที่ถือช่อดอกกุหลาบที่เขามอบให้ หนุ่มโอก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรมากค่ะ แค่อยากลงเท่านั้น เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีโมเมนต์แบบนี้เลย โดยได้เลือกรูปส่งไปให้จันจิดูก่อนนะคะ แต่ว่าจันจิเนี่ยดันตอบช้า ก็เลยลงรูปที่ชอบไปเลยค่ะ แล้วก็ได้เห็นอาการเซอร์ไพรส์และก็ปลื้มสุดๆของแฟนสาวส่วนคลิปสุดหวานที่สาวจันจิเนี่ยจับมือหนุ่มโอไปร้องเพลง ในช่วงปาร์ตี้งานแต่งของเจษณัฐพงศ์นะคะ หนุ่มโอก็บอกว่าเป็นความสนุกสนานในงานค่ะ มีเขินนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรมาก ที่มีคลิปหลุดออกมา
ก็บอกเขาก็เขาก็แบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยใจร้อนเรารีบใช่ก็ต้องลงไว้นิดนึงเพราะเราลงทุนอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ปิดนะครับพี่ก็เขินๆก็ไม่มีอะไรครับไม่ได้คิดอะไรมากเราก็อยากลงอยู่แล้วครับก็นั่นเราไม่ค่อยได้ไม่เคยได้ลงอะไรเงี้ยจริงๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นอยู่แล้วครับเพราะเราเราก็รู้จักกันคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสว่าใครจะว่าเราอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้ไปทำอะไรใคร